เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับก็สวัสดีด้านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINI X2 นั่นเองนะครับวันนี้อยู่กันเช่นเคยนะครับเกม multi อะไรวะ Parking Multiplayer ภาค1นะครับผมก็หลายคนนะครับขอเข้ามานะครับผมก็แจกไปหลายรอบแล้วเลยก็รอบนี้ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับที่จะเอามาแจกกันนะครับผมก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับผมถ้าใครยังเล่นไม่ได้นะครับหรือว่าหลุดยังไงนะครับแนะนำนะให้เข้าหลายๆรอบนะเพราะว่าตัวเกมนี้มันก็จะมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะครับผมโอเคก็สำหรับการโปรนะครับก็คือตรงนี้นะจะเป็น ตังตอนแรกตังยังมีแค่ 25,000 ใช่ไหมให้เรามากดตรงนี้เลยครับรูปกุญแจตรงนี้นะครับผม ปึ๊บนะครับผมให้กดไปที่ปุ่มแรกนะครับกดไป1ทีนะ ปุ่ม2 1ทีนะครับปุ่ม3 1ทีปุ่ม4 1ทีนะครับผมแล้วก็เปิดสวิตช์ทั้งหมดเลยนะครับผมที่มีนะ โอเคเปิดสวิตช์แค่นี้นะครับผมเท่านี้เราก็เข้าไปที่กาลาดได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมตังเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตังเด้งขึ้นมาก็9แล้ว9ล้านแล้วนะครับผม แล้วเราสามารถเลือกรถได้เลยนะครับเราจะใช้รถอะไรนะครับ ผมขอเลือกรถแป๊บหนึ่งนะครับผมรถอะไรก็ได้นะเราสามารถซื้อได้ทุกคันเลยนะครับผมบอกเลย นี่รถยังสวยนะครับ โอเคเราสามารถซื้อได้ทุกคันเลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูนะครับ เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกต้องมีแคน top 10เท่านั้นถึงจะมีรถคันนี้โอ้โห เกมนี้มีแคนด้วยเหรอ นี่นะครับมีรถบัสรถไล นี่ครับ โอเคเอารถแรงไปดีกว่านะครับ เราไปโชว์ในแมปออนไลน์หน่อยเพราะว่าในเกมนี้นะครับผมก็มีคนออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ เฮ้ยนี่รถใหม่ปะไม่เคยเห็นรถคันนี้เลยนะ ทำไมผมถึงไม่เคยเห็นรถคันนี้วะโอเคเดี๋ยวลองใช้ดูนะ โอเคครับโอ้โหมีท่อมีอะไรด้วยมันเหมือนแบบ เพิ่มเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าผมไม่ได้สังเกตเองนะมันมีคันนี้ด้วยนะโอเคตอนนี้ตังสีทองเราก็เด้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมตังสีทองเราก็มี 900,000 นะครับเราใช้ก็ไม่ลดนะโอเคเราสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับผมตรงนี้ เรามีเท่าไหร่ก็อัปเกรดไปเท่านั้นเลยนะครับ เครื่อง 400,000 เลยนะครับ16เราสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายหน่อยนะเพราะว่า มันอัปเกรดแค่นิดหน่อยนะครับผมไม่เหมือนภาค2นะภาค2มันอัปเกรดเยอะมากเลยโอเคเนี่ย นะครับตังเราก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะ แต่งทรงแต่งสีอะไรก็ได้นะครับผม ขอแค่มีตังนะครับ แต่ผมจะไม่แต่งแล้วกันเพราะว่ามันเสียเวลานะครับผมรถอันนี้มันก็เทละนะโอเคเดี๋ยวจะพาไปเล่นใน map ออฟไลน์ก่อนแล้วค่อยไปเล่นออนไลน์นะครับไปเล่น single player ก่อนนะครับผม ใน map ของ ไฮเวย์แล้วกันนะครับ ไปดูนะครับผมว่าจะเล่นได้หรือเปล่าในของออฟไลน์นะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับสำหรับ map ของออฟไลน์นะ นี่โอเคเครื่องผมก็อาจจะ lag ๆหน่อยนะเพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้ก็ปรับภาพสูงสุดเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ นะครับปรับภาพสูง frame rate สูงนะครับ ก็เพื่อจะให้เห็นแบบภาพเต็มๆของเกมนี้นะครับผม ลืมซื้อพวกคนขับด้วยนะครับคนขับก็สามารถซื้อได้นะตรงนี้ ใช้ตังค์นะครับตังค์แล้วก็มีไม่จำกัดเช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับเพื่อความเฟี้ยว ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ map ออฟไลน์โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน map ออนไลน์เลยละกันนะครับผม กดออกก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะพามาแต่งตัวกันก่อนนะครับผมสำหรับการแต่งตัวก็สามารถแต่งได้ทุกอย่างเลยนะเอาอันที่แพงที่สุดนะครับผม มันแพงที่สุดมันเท่าไหร่เมื่อกี้ผมเห็น400อยู่น่าจะแพงสุดแล้วนับ400นี่เป็นจักรยานปะเนี่ย โอเคอันนี้ก็น่าจะแพงนะ แพงที่สุดงั้นเอาอันนี้ดีกว่าเท่ดีนะครับ ก็เป็นแว่นนะครับผมแพงที่สุดไม่จริงๆไม่ต้องแพงที่สุดก็ได้นะครับเอาไหนก็ได้เนี่ยนะครับ แว่นก็ไม่ต้องเอาหรอกเพราะว่าเราปิดหน้าอยู่นะครับ สำหรับ เสื้อนะเราก็ต้องเป็นแบบชุดสูทเลย อยากได้ชุดสูทนะ นี่ แต่จริงๆไม่ควรใส่หมวกกันน็อกนะ โอเคไม่สวยเลยครับเอาสีไหนดี นี่เอาสีแดงดีกว่านะครับ กระโปรงกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้คืออะไรวะถังแก๊สเหรอ เอาอันนี้แล้วกันน่าจะเป็นไนโตรนะครับผมเมื่อกี้ นี่ครับส่งไฟเอ็มเลย เดี๋ยวถอดหมวกดีกว่าผมว่าหมวกมันไม่เฟี้ยวเลย หมวกมันแบบไม่ได้อ่ะ เฮ้ยนักบินอวกาศ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่มีอ๋อมีให้เปลี่ยนทรงผมทรงอะไรด้วยนะครับ โอ้แต่ไม่ไหวว่ะ ขอเป็นเอเชียหน่อย เอเชีย เอเชียอันนี้น่าจะเอเชียสุดละอันนี้ดีกว่า เอออันนี้ดีกว่านะครับเอเชีย โอเคแล้วหมวกผมไปไหนวะ หมวกฉันไปไหนล่ะ หมวกก็ต้องอันนี้นะครับผมล่าสุดกลายเป็นเกมแต่งตัวไปแล้วนะครับ โอเคเอาแว่นออก เซฟ ประมาณนี้นะครับผม โอเคไว้เดี๋ยวตังค์เราเหลือ400,000แล้วทำไมหายเร็วจังวะ เชียบไปดูกันที่ออนไลน์นะตรงนี้ก็สามารถออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ดูกันว่าจะมีกี่คนนะครับในเซิร์ฟไทยมี99คนเลยนะ คือออนไลน์ตรงนี้นะครับก็คือคนที่เล่นเวอร์ชัน mod ทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่เป็นเวอร์ชันคนจริงๆนะครับผมเป็นเวอร์ชัน mod ทั้งหมดเลยนะคนที่เล่นตรงนี้นะครับผม คนก็จะมี เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นในไฮเวย์ดีกว่าเพราะว่ามันมีลานจอดรถนะครับ เผื่อจะเจอคนอะไรแบบนี้นะครับผมไฮเวย์ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ใน map ของออนไลน์แล้วนะครับผมโอ้โห lag จัดเลยถ้าดูจากใน map นะครับผมก็มีคนอยู่พอสมควรนะครับผมนี่รถกำลังเคลื่อนตัวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองไปหาคนดูดีกว่าครับตอนนี้มีแชทด้วยนะ ตำรวจอยู่ไหนเอากี่อะไรเนี่ยลองขึ้นมา นี่ครับผมเอารถไปโชว์ก่อนนะ โอ้แล้วตำรวจ เดี๋ยวนะเขาไปจอดอยู่ตรงไหนกันวะ จอดกลางถนนงี้เลยเหรอ นี่นะครับผมแต่ละคนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอลงจากรถนิดนึง นี่มีแอนิเมชันลงจากรถด้วยว่ะ อย่างเท่โอเค แล้วทำไมเขาไปอยู่นู่นกันหมดเลยวะผมอาจจะต้องไปจอดใกล้คนนิดนึงนะเพื่อทำปกคลิปนะครับผม แล้วผมขอจอดด้วยหน่อยดีไปไหนกันหมดวะ เนี่ยอ้าว มันไม่ให้ผมจอดด้วยเลยว่ะ ลงจากรถมาน้อง มันน่าจะคุยมันน่าจะพูดไอ้นี่ได้นะมันน่าจะพูดแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันน่าจะพูดใหม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้ทำเกมอะไรหรือว่ายังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไม่มุมกล้องไม่สวยเลยอ่ะ เอาใหม่ ขอมุมกล้องนี้หน่อย เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เฮ้ย ใครมาจอดวะเนี่ย บ๊ายบายนะ
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังด้วยรักและ fuck you.